พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมมาระโก บทที่ 13 การทรงพยากรณ์ถึงการทำลายพระวิหาร เมื่อพระเยซูเสด็จออกจากบริเวณพระวิหาร มีสาวกของพระองค์คนหนึ่งทูลว่า พระอาจารย์ ศิลากับอาคารเหล่านี้ใหญ่จริงๆ พระเยซูจึงตรัสกับสาวกคนนั้นว่า ท่านเห็นอาคารใหญ่เหล่านี้หรือ ที่นี่จะไม่มีก้อนหินซ้อนทับกันแม้แต่ก้อนเดียว แต่จะถูกทำลายลงหมด เมื่อพระองค์ประทับบนภูเขามะกอกเทศ ตรงข้ามพระวิหาร เปโตร ยากอบ ยอห์น และอันดรู มาทูลถามพระองค์เป็นการส่วนตัวว่า ขอโปรดให้พวกข้าพระองค์ทราบว่า เหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ อะไรคือหมายสำคัญที่จะแสดงว่า เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ใกล้จะสำเร็จ พระเยซูจึงตรัสตอบพวกเขาว่า ระวังให้ดี อย่าให้ใครล่อลวงพวกท่านให้หลง เพราะว่าจะมีหลายคนมาอ้างนามของเราว่า เราเป็นผู้นั้น และจะให้คนจำนวนมากหลงไป เมื่อท่านทั้งหลายได้ยินเรื่องสงคราม และข่าวลือเรื่องสงคราม อย่าตื่นตระหนกเลย เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จำเป็นต้องเกิดขึ้น แต่ยังไม่ถึงกาลอวสาน เพราะประชาชาติกับประชาชาติ อาณาจักรกับอาณาจักรจะต่อสู้กัน ทั้งจะเกิดแผ่นดินไหว และจะเกิดกันดารอาหารในที่ต่างๆ เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เป็นเพียงขั้นแรกของความทุกข์ลำบาก การทรงพยากรณ์ถึงการข่มเหง แต่จงระวังตัวให้ดี เพราะมีคนจะมอบท่านทั้งหลายไว้กับศาล และจะเฆี่ยนพวกท่านในธรรมศาลา และพวกท่านจะต้องยืนต่อหน้าเจ้าเมือง และกษัตริย์เพราะเรา เพื่อจะได้เป็นพยานกับพวกเขา และข่าวประเสริฐจะต้องประกาศแก่ชนทุกชาติก่อน เมื่อพวกท่านถูกนำมามอบตัวไว้นั้น อย่ากังวลล่วงหน้าว่าจะพูดอะไรดี แต่จงพูดตามที่โปรดประทานให้ท่านพูดในเวลานั้น เพราะว่าผู้ที่พูดนั้นไม่ใช่ตัวท่านเอง แต่เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ แม้แต่พี่ก็จะมอบน้องไว้ให้ถึงแก่ความตาย พ่อก็จะมอบลูก และลูกก็จะทรยศต่อพ่อแม่ให้ถึงแก่ความตาย คนทั้งหลายจะเกลียดชังพวกท่าน เพราะนามของเรา แต่คนที่สู้ทนจนถึงที่สุดจะรอด วิบัติยิ่งใหญ่ แต่เมื่อท่านทั้งหลายเห็นสิ่งน่ารังเกียจที่ก่อให้เกิดความหายนะ ตั้งอยู่ในที่ที่ไม่สมควรจะตั้ง ให้ผู้อ่านเข้าใจเอาเองเถิด เมื่อนั้นให้พวกที่อยู่ในแคว้นยูเดีย หนีไปที่ภูเขา คนที่อยู่บนดาดฟ้า อย่าลงมาหรือเข้าไปเก็บสิ่งของในบ้านของตนเลย ส่วนคนที่อยู่ตามทุ่งนา ก็อย่ากลับเข้าไปเอาเสื้อผ้าของตน วิบัติแก่หญิงที่มีครรภ์หรือมีลูกอ่อนกินนมอยู่ ในเวลานั้น จงอธิษฐานขอเพื่อสิ่งนี้จะไม่เกิดในฤดูหนาว เพราะว่าในเวลานั้นจะเกิดความทุกข์ลำบากอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน นับตั้งแต่พระเจ้าทรงสร้างโลกมาจนถึงทุกวันนี้ และในอนาคตจะไม่มีอย่างนี้อีก ถ้าพระเจ้าไม่โปรดให้วันเหล่านั้นย่นสั้นเข้า จะไม่มีใครรอดได้เลย แต่เพราะทรงเห็นแก่คนที่พระเจ้าทรงเลือกสรร พระองค์จึงโปรดให้วันเหล่านั้นย่นสั้นเข้า ในเวลานั้น ถ้าใครจะบอกพวกท่านว่า นี่แน่ พระคริสต์อยู่ที่นี่ หรือนี่แน่ ท่านอยู่ที่โน่น ก็อย่าเชื่อ เพราะว่าจะมีพระคริสต์เท็จเทียม และผู้เผยพระวจนะเท็จเทียมหลายคนปรากฏขึ้น แสดงหมายสำคัญ และการอัศจรรย์เพื่อล่อลวงคนที่พระเจ้าทรงเลือกสรรแล้วให้หลง ถ้าเป็นได้ ฉะนั้นจงระวังให้ดี เราบอกท่านทั้งหลายทุกอย่างไว้ก่อนแล้ว การเสด็จมาของบุตรมนุษย์ หลังจากความทุกข์ลำบากนั้นผ่านพ้นไปแล้ว ดวงอาทิตย์จะมืดไป และดวงจันทร์จะไม่ส่องแสง ดวงดาวทั้งหลายจะตกจากฟ้า และบรรดาสิ่งที่มีอำนาจในท้องฟ้าจะสะเทือนสะท้าน เมื่อนั้นพวกเขาจะเห็นบุตรมนุษย์เสด็จมาในเมฆ ทรงฤทธานุภาพและพระรัศมีอย่างยิ่ง และเมื่อนั้นพระองค์จะทรงใช้พวกทูตสวรรค์มา ให้รวบรวมคนทั้งหลาย ที่พระองค์ทรงเลือกสรรไว้จากทั้งสี่ทิศ จากที่สุดปลายแผ่นดินโลก จนถึงที่สุดขอบฟ้า